สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะพามาชมโครงการบ้านนะคะกับโครงการบ้านร่มเย็นค่ะโครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพและก็แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะที่นี่นะคะตั้งอยู่บนตำบลและอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะสำหรับโครงการแห่งนี้นะคะอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนเลยค่ะและก็อยู่ใกล้กับนิคมด้วยใครที่ทำงานนะคะอยู่ในนิคมหรือว่ากำลังมองหาบ้านพักตากอากาศค่ะที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลทองเลยค่ะและก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนิคมวิทยาใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตระยองอีกด้วยค่ะส่วนในบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามโบเข้าไปชมได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องครัวค่ะที่นี่นะคะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ตารางวาค่ะบ้านหลังนี้นะคะเวลาเดินเข้ามาจากบริเวณหน้าบ้านนะคะจากรั้วบ้านเลยจะเจอกับที่จอดรถสามารถจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันค่ะแล้วก็มีมุมหน้าบ้านตรงนี้ซึ่งคุณสามารถนะคะออกแบบตกแต่งเป็นมุมสวนน่ารักน่ารักก็ได้ค่ะหรือว่าใครจะต่อเติมเต็มพื้นที่นะคะทำหลังคาเต็มพื้นที่ด้านหน้าบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนในตัวบ้านตรงนี้นะคะที่โบเดินเข้ามาค่ะเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับโถงกว้างๆแบบนี้เลยค่ะซึ่งคุณสามารถนะคะลงเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะเลยอยากจะวางเป็นพวกโซฟานะคะหรือว่าอยากจะทำเป็นมุมไว้นั่งชมทีวีก็ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็ด้านในของตัวบ้านที่ลึกเข้าไปนะคะก็วางโต๊ะรับประทานอาหารค่ะสามารถวางได้ประมาณ สี่ถึงหก ที่นั่งเลยค่ะและเดี๋ยวพาไปชมห้องนอนกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือพื้นที่ของห้องนอนแรกนะคะห้องนอนแรกจะอยู่กับบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเลยหน้าต่างตรงนี้นะคะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ค่ะเปิดไปจะเป็นมุมของที่จอดรถพอดีเลยค่ะส่วนอีกหนึ่งห้องนอนนะคะจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะเป็นห้องนอนเล็กนะคะและเดี๋ยวโบพาไปชมห้องครัวด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ส่วนพื้นที่ของครัวด้านหลังตรงนี้นะคะเราจะวางตัวท็อปไว้ซึ่งเป็นซิงค์อ่างล้างจานค่ะใครอยากจะ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมก็ได้แล้วก็ครัวด้านหลังตรงนี้นะคะเขาจะไม่ได้แยกส่วนที่มีประตูปิดแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถทำประตูบานสไลด์ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็มีประตูด้านหลังของตัวบ้านค่ะซึ่งสามารถเชื่อมต่อไปกับด้านหลังนะคะซึ่งเป็นพื้นที่เปล่าจะต่อเติมพื้นที่ด้านหลังทำเป็นครัวไทยก็ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะจะมีแค่หนึ่งห้องเท่านั้นค่ะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยและบริเวณโซนอาบน้ำนะคะเขาจะมีฉากกั้นค่ะแยกพื้นที่ของส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมบ้านร่มเย็น โดยเริ่มต้นจากถนนหมายเลข สามสิบหก ขับตรงไปตามทางประมาณ แปด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายแยกหนองบอน จากนั้นขับตรงต่อไปอีก ห้าร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงต่อไปอีก ห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมถูกใจกันไหมคะบ้านหลังนี้ที่โบพามาชมกันค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจกับโครงการบ้านร่มเย็นหลังที่โบพามาชมกันนี้ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือว่าอยากจะมาชมที่นี่นะคะ ก็ยินดีเลยค่ะ ติดต่อพวกเรามาได้นะคะ สอง ช่องทางด้วยกันที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และที่จังหวัดระยองแห่งนี้นะคะ เราไม่ได้มีแค่โครงการบ้านร่มเย็นที่นี่ที่เดียว เรายังมีอีกหลายโครงการทั่วทั้งประเทศไทยอีกด้วยค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ท่านไหนอยากจะติดตาม อี พี ต่อไปของโบ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยทั้งสองช่องทางค่ะ วันนี้โบขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ